วันนี้คุณรตีพามาดูบรรยากาศยามค่ำหลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ที่สวนสาธารณะบางเสร่ซึ่งตั้งอยู่บนถนนเลียบชายหาดบางเสร่นี่นะคะ มองไปด้านโน้นก็จะเป็นชายหาดบางเสร่เห็นไหมคะ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว แต่ขอบฟ้าและก็น้ำทะเลยังเป็นสีแดงอยู่นะคะ ดูค่ะ ด้านหน้าเราตรงนี้ก็จะเป็นเรือต่อสองสองสามนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นศาลหรือเป็นรูปปั้นของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ฝั่งด้านโน้นที่อยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้ ก็จะมีผู้คนมีนักกีฬามาออกกำลังกายนะคะ ปกติเลยถ้าตอนก่อนมืดเนี่ย บริเวณลานตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เขาเต้นแอโรบิกนะคะ แล้วก็ถัดไปด้านโน้นก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะเรียกว่า line dance นะคะ แต่ตรงด้านหน้าเราที่เห็นไฟสว่างอยู่นี่เป็นสนามเปตองค่ะ ถัดไปก็เป็นสนามฟุตซอล แล้วก็โน้นค่ะ เป็นสนามบาสเกตบอล และถัดจากสนามเปตองไปก็เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ผู้ปกครองก็พาลูกหลานพาเด็กเล็กมาเล่นสนามเด็กเล่นยามค่ำนะคะ หรือเลิกงานเลิกจากโรงเรียนแล้วประมาณนี้ นี่คือชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนของหมู่บ้านบางเสร่นะคะ กิจกรรมของเขาในยามค่ำบางกลุ่มบางคนก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนที่ชายหาด ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ซึ่งส่วนมากนี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยว ซึ่งถ้าเทียบแล้วระหว่างนักท่องเที่ยวกับคนท้องถิ่นนี่ก็นักท่องเที่ยวจะเยอะกว่านะคะ ค่ำวันนี้มีรถจอดเต็มเลยค่ะ ที่จอดรถเต็มเลยนะคะ ฝั่งชายหาด มองไปค่ะ ซาเล้งที่ขายอาหารขายเครื่องดื่ม ขายของขบเคี้ยวต่างๆ ก็ยังอยู่นะคะ ตอนนี้ ค่ำแล้วนะ ไม่ใช่ยังไม่ค่ำ ตอนนี้เกือบเอ่อหนึ่งทุ่มแล้วค่ะ แต่ว่ารถซาเล้งก็ยังขายของอยู่ขายอาหารขายเครื่องดื่ม บริการนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนถัดไปด้านโน้นนะคะ มองไกลออกไปด้านโน้นก็จะมีร้านอาหาร มีบาร์สำหรับนั่งดื่มประมาณนี้ ที่อยู่บนถนนเลียบชายหาดบางเสร่ในยามค่ำก็จะคึกคักนิดหน่อย ส่วนบนถนนที่เราเห็นนี่คือรถที่เขากำลังลากสกูตเตอร์เข้าไปเก็บนะคะ โน่นค่ะ ซึ่งในช่วงตอนกลางวันเขาก็บริการนักท่องเที่ยว พอตอนค่ำมาเขาก็เก็บเข้าไปจอดที่อู่หรือที่โรงจอดของเขา แล้วตื่นเช้ามาเขาก็นำพวกสปีดโบ๊ทหรือว่าสกูตเตอร์หรือ banana boat ออกมาบริการนักท่องเที่ยวนะคะ นี่บรรยากาศที่ชายหาดวันนี้ลมเย็นสบายค่ะ อากาศดีดี แต่มองไปด้านนี้ ดูค่ะ เนี่ย น้ำทะเลก็เป็นสีแดงคือสะท้อนลงมาจาก ท้องฟ้าน่ะนะคะ ขอบฟ้าด้านโน้น หลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ยังมีสีแดงเรื่อยๆอยู่ สวยไหมคะ สวยนะคะ อันเนี้ยถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวนะคะ ชายหาดบางเสร่ ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ